เมื่อเช้าลูกสาวคนเล็กไปโรงเรียนแล้วไม่ได้เรียนค่ะ คุณครูโทรกลับมาตกใจนึกว่าลูกเป็นอะไรนะคะ ก็ปรากฏว่าลูกมีอาการปวดหัวค่ะ คุณครูก็เลยบอกว่าให้คุณแม่รับกลับบ้านไปดูอาการที่บ้านดีกว่านะคะ
อายจ๋า พี่เอ๋ยเขาเป็นห่วงหนูอ่ะเขาบอกว่าให้หนูกินน้ำมะนาวด้วย แม่ก็เลยบอกว่าให้กินน้ำกระชายดีกว่า
อ๋อ
อ่ะ
นี่พี่เอ๋ย
เขาโทรมาถามว่าหนูอ่ะเป็นยังไงบ้างแล้วก็ กินน้ำมะนาวหรือยังให้กินน้ำร้อนนะอย่ากินน้ำเย็นเขาบอกงี้ก็เลยบอกอ๋อเรามีน้ำกระชาย ให้กินน้ำกระชายดีกว่า
อ๋อ
โอเคนะกินให้หมดอ่ะลูกโอ้พี่เอ๋ยอุตส่าห์เป็นห่วงเนี่ย
อืม
ยังร้อนอยู่นะ
นานๆทีพี่จะเป็นห่วง
หลังจากกลับมาบ้านได้ไม่กี่ชั่วโมงก็หายปวดหัวร่าเริงเล่นเกมได้ตามปกติค่ะ ส่วนแก้วนี้ของคุณแม่ค่ะ